สร้างบุญใหญ่เสริมบารมีชีวีเป็นสุข ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อพุทธอาคมศรีสันเพชร และกราบสักการะสรีระสังขารหลวงพ่อพระครูพิพิธกิตติคุณ หรือหลวงพ่อคิมคุณากโร ณ วัดหนองเสือยางปราสาทตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี 5-9 เมษายน 2564 เปิดงานวันที่ 5 เมษายน 2564 เวลา 17:30 น.โดยสส.อัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ขอเชิญสร้างกุศลทำบุญปิดทองพระศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงชะตาราศีทำบุญถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง 9 เมษายน เวลา 19:59 น.พิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อรวบรวมปัจจัยบูรณะกำแพงและซุ้มประตูสืบไปและเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหลวงพ่อแปะวัดสว่างอารมณ์มาเจิมหน้าผากรับสิริมงคลกลับบ้านภายในงานคึกครื้นกับมหรสพสมโภชละครรำและภาพยนตร์จอยักษ์ปักหลักฉายแก้บนทุกคืน อย่าลืมเที่ยวงานใหญ่ได้กุศลแรง 5-9 เมษายน 64 นี้ เที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อพุทธอาคมศรีสันเพชรและกราบสักการะสรีระสังขารหลวงพ่อพระครูพิพิธกิตติคุณหรือหลวงพ่อคิมคุณากโรณ วัดหนองเสือยางปราสาทตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเปิดจองร้านค้า 30 มีนาคม 64 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปติดต่อคุณประเสริฐตาลเจริญโทร 0898360224 คุณขจรศักดิ์โพคาโทร 0617105192 บุญใหญ่กำไรชีวิต
เพื่อกุศล ดลสนองซื้อเทียนทองถูกบูชา ระมัดมัน กตัญญูตาพร้อมมาลา และ